ครู ในนามของกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ขอยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่รั้วโรงเรียนบึงสามพันวิทยาคม ในวันนี้ครูขอแนะนำบุคลากรครูของกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ท่านที่หนึ่ง นายถนอมอารีสุข หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ สอนในรายวิชา งานช่างอุตสาหกรรม สำเร็จการศึกษาจากสถาบันราชภัฏเพชรบูรณ์ สาขาวิชาอุตสาหกรรมศิลป์ หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต ท่านที่สอง นายวสันต์ทองกีบ ครูผู้สอนรายวิชา งานเกษตรกรรม สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สาขาเกษตรศาสตร์ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต ท่านที่สาม นางสุทินศรีมูล ครูผู้สอนรายวิชางานธุรกิจ สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยครู สาขาวิชาการจัดการทั่วไป หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต ท่านที่สี่ นางสาวสินีนาฏกุล นันทพิเชษกุล ครูผู้สอนรายวิชา งานอุตสาหกรรม สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลธัญบุรี สาขาวิชา วิศวกรรม อิเล็กทรอนิกส์ และโทรคมนาคม หลักสูตรครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิต และคุณครูท่านที่ห้า นายพรชัยวิเศษวงษา ครูผู้สอนรายวิชาคหกรรมศาสตร์ สำเร็จการศึกษาสาขาวิชาการงานอาชีพ และเทคโนโลยี วิชาเอกคหกรรมศาสตร์ หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ และสุดท้ายนี้ ครูขอยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ทุกคนเข้าสู่รั้วโรงเรียนบึงสามพันวิทยาคม มาเป็นลูกเทาเหลือง ร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับสังคม เรียนรู้และพัฒนาไปด้วยกันครับ